โอเคนะครับ โอ้ยไม่ตก โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ นี่คือรายการ BQZ livegame นะนี่คือผมในนาย BQZ นั่นเองนะครับ โอ้ยตับไมค์เข้าไปก่อน โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นดูเอลภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคเราจะมาเล่น โอ้ยโอ้ยแหลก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  เดี๋ยวพุ่งสิพุ่ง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  โอเค เราจะมาเล่นแบบดูเอลแบบครั้งเดียวชี้ชะตานะครับ ไม่มีเสียงมันไม่หนุก เฮ้ยนายรู้ไหมฉันชื่ออะไรฉันชื่อโจอี้บอยเอ้ยนายชื่อโจอี้บอยเออโอเคโอเค thank you ที่บอก ยังไม่อยากรู้หรอกนะ โอเค ปายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ครั้งเดียวเห็นพ้นเห็นไหมครับผมบอกแล้วสึกผมมึงเจ๋งครับ เลือกเลข ครับ โอเคนะครับวันนี้ไม่ได้อัดอยู่ห้องอัดก็อาจจะมีการใช้งานเล็กน้อยนะครับ แต่ผมขี้เกียจตัดต่อมาโอ้โหตอนแรกมาได้เพียบครับ กับดิ่งเลย
Voy a poner esta carta aquí.
เออครับครับครับคุณไม่หล่อครับเอ้ยคุณหล่อมากคุณหล่อมากครับคุณหล่อมาก
Acabo mi turno.
อะไรท้าย ตรอ
Espera un segundo.
อะไร F แย่แล้วมึงมี F มึงเล่นไฟนอลชัวร์ แย่แล้วสิถ้าไอรีทำอะไรก็ต้องแย่แน่ ถ้ามาเล่นไฟนอลนะครับ ใส่โค้งมาสิวะ F นะครับจะเป็นตัวเรียกทั้งหมดนะครับ จะซึ่งทำให้มันชนะเกมได้นะครับ ซึ่งถ้ามันชนะมันก็ชนะด้วย final ที่แสงจะโกงนะครับ เอาไงดีวะ ฉันขอแค่ใส่โค้ง อีกแล้วโอ้ย ไฟ เดี๋ยวก็นอกแล้ว อีกแค่2เทิร์น ถ้าเราไม่ได้ เราต้องแพ้แน่
Acabo mi turno.
เดินทางรอ เรียกเดมอนลงมาก่อนมา ใช้เสียงไว้ตรงนี้